สวัสดีครับ มิตรที่รักนักฟังที่เคารพ สิบนิ้วน้อยคอยพนมก้มลงกราบ ศิโรราบกราบลงตรงหน้าท่าน หากเสียงนี้ที่ดังควังรำคาญ ขอประทานความโทสาด้วยปราณี ครับวันนี้ก็ไปรื้อห้องเก็บของนะครับ ไปเจอเจ้าสิ่งนี้ครับ พี่ชายให้มาเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ไม่ได้ใช้งานแล้วก็ทิ้งไว้ในห้องเก็บของ วันนี้ไปรื้อเจอก็เลยลองมาปัดกวาดเช็ดถูดู เห็นมันคลาสสิกดีครับ ก็เลยถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระทึก เอ้ย ที่ระลึก แต่ว่าตอนนี้ยังไม่กล้าเสียบปลั๊กนะครับ เพราะว่ามันทิ้งไว้นานแล้ว ไม่รู้มันจะยังใช้ได้หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวยังไงลองไปวัดไฟ วัดสายเช็ครั่วซึมตรงไหนบ้าง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ สมชายรายงาน สมควรขับรถ สมศักดิ์ถ่ายภาพ สวัสดีครับ